สวัสดีครับ นี่คือตู้บ่นหมอนะครับ มีเรื่องอะไรสงสัยที่ยังไม่ได้คำตอบหรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะถามคุณหมอ ถามมาเลยเดี๋ยวไปเอาคำตอบมาให้ครับ
อืม พี่เป็นคุณหมอจริงๆใช่ไหมคะ
พี่เป็นพิธีกรแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปถามคุณหมอให้ครับ
อ๋อค่ะ อืมอ๋อหนูมีเรื่องหนึ่งค่ะ คือหนูอยากรู้ว่าหนูอะเวลาไปโรงพยาบาลนะคะ หนูเพิ่งอายุ 25 ปี แต่ทำไมคุณหมอต้องย้ำให้หนูทานแคลเซียมเยอะๆด้วยคะทั้งๆที่หนูยังไม่แก่ หน้าหนูยังเด็กอยู่เลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีโรคเกี่ยวกับกระดูกซะหน่อยอะค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากจะได้คำตอบนี้เหมือนกัน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะไปถามคุณหมอให้ และเดี๋ยวรอฟังคำตอบจากคุณหมอได้เลยนะครับ
อายุ 25 นะครับถึง 30 เนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังสามารถสะสมแคลเซียมได้นะครับยิ่งกินแคลเซียมกินวิตามินดีนะทำให้ร่างกายสามารถกักเก็บแคลเซียมไว้ในกระดูกนะครับทำให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับอายุเพิ่มมากขึ้นถึง 40 นะเริ่มแก่แล้วตอนต้นนะครับก็กระดูกจะไม่สามารถกักเก็บแคลเซียมให้แข็งแรงมากกว่าเดิมได้นะครับถือว่ามันเป็นภัยเงียบนะคือบางทีถ้าเราไม่ไปตรวจมวลกระดูกเลยบางทีเราก็ไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเป็นกระดูกพรุนนะครับถ้าเรากินแคลเซียมมากๆนะครับแต่ว่าวิตามินดีเราไม่พอนะเราก็จะไม่สามารถดูดซึมสิ่งที่เราทานไปได้นะครับดังนั้นการออกมาเดินรับแสงแดดยามเช้าก็จะทำให้เราได้รับวิตามินดีธรรมชาตินะครับดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นครับเช้าที่ว่าเนี่ยคือกี่โมงถึงจะดีนะครับหมอก็แนะนำว่าตั้งแต่ประมาณสัก7โมงถึง10โมงนะครับเนื่องจากแสงแดดกำลังไม่แรงจนเกินไปนะครับนะแล้วก็มันอยู่ในสภาพอากาศที่ทำให้เราสามารถเดินออกมาได้แบบยังสุขสบายอยู่นะยังไงก็หมอฝากคุณโบนะครับรบกวนอธิบายน้อง เรื่องความแข็งแรงของกระดูกและความจำเป็นของแคลเซียมนะครับในคนอายุน้อยด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมาก ๆ นะครับ ตอบได้ชัดเจนและเคลียร์ทุกอย่างไปเลยนะครับสำหรับคุณน้องต้องดูแลสุขภาพให้มาก ๆ นะครับ ดูแลวันนี้เพื่ออนาคตจะได้สดใสนะครับ และนี่คือตู้บ่นหมอครับ คุณผู้ชมไปเจอตู้บ่นหมอที่ไหนสามารถเข้ามาบ่นได้ทุกเรื่องเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามคอนเทนต์สุขภาพที่มีคุณภาพเข้าใจง่าย มีสาระแบบนี้ได้ที่ Rama Channel นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ